สวัสดีค่ะแฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในเวลา 5 โมงเย็นอีกเช่นเคยนะคะ กับรถเข้าใหม่ที่เพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆค่ะ กับ Benz E220d AMG นะคะ ที่จอดอยู่ในห้องเคลือบแก้วของเราตอนนี้นะคะ คันนี้เนี่ยนะคะเป็นรถ E-Class โฉม W213 ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆนะคะ ที่ทุกท่านเนี่ยชอบกันมากๆนะคะ มากี่คันก็ไปอย่างรวดเร็วเลย และที่สำคัญนะคะคันนี้เป็นตัว AMG ค่ะ มาพร้อมกับออปชันนะคะอลังการเป็นตัวท็อปที่สุดของตัวเครื่องนี้ที่ Benz Thailand ขายออกมาแล้วนะคะ วิ่งน้อยมากนะคะ 70,000 กว่ากิโลเท่านั้นในราคาที่ย่อมเยานะคะเพียง 2,450,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ มาดูกันเลยนะคะวันนี้เนี่ยเน้งจะพาทุกท่านเนี่ยมาดูกันแบบละเอียดละเอียดเลยว่ามีอะไรที่น่าใช้ขนาดไหนบ้างนะคะกับ E-Class คันนี้นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูภายนอกกันก่อนเลยนะคะว่า E-Class เนี่ยนะคะมีบอดี้ที่กว้างขวางนะคะ นั่งสบายแต่ไม่ใหญ่เทอะทะจนเกินไปค่ะ ในขณะที่คันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อป AMG นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับชุดแต่งสวยๆ AMG Sport Package รอบคันนะไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากันชนหลังสเกิร์ตข้าง หรือจะเป็นจุดเด่นของชุดแต่งเลยก็คือล้อแม็ก AMG ขอบ 19 ลาย 5 ก้านแบบหล่อๆ แบบนี้นะคะทำให้รถเก๋งซีดานเนี่ยก็มีความสปอร์ตนะคะ มีความสวยดุดันได้เช่นเดียวกันนะคะ ไฟหน้าตัวท็อปนะคะ ก็จะมีเส้นไฟเบอร์ออปติก เดี๋ยวเราจะ สตาร์ทเปิดไฟให้ดูกันด้วยนะคะ เพื่อความงามนะคะ ของการรีวิวนะคะ วันนี้เนี่ยเรียกว่าเราเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาไลฟ์ในห้องเคลือบแก้วหมายเลข1ของเรานะคะ กันอยู่ตรงนี้เลยนี่นะคะ สวยงามมากๆค่ะพาชมรอบคันสักนิดนึงนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ Benz Motor Mall ของเราเนี่ยนะคะ ให้ของแถมกันแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นค่ะเคลือบแก้วแพ็กเกจนะคะ ที่ให้กันถึง 2 ปี 4 ครั้ง เราเคลือบแก้วแพ็กเกจของเราเนี่ยไม่ใช่เฉพาะภายนอกอย่างเดียวนะคะ จะรวมถึงภายในด้วยนะคะ ท่านสามารถมาทำให้รถของท่านสวยใหม่แบบนี้ได้ฟรีนะคะ เป็นเวลา 2 ปีเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห คุ้มมากๆนะคะ แล้วนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้เคลือบแก้วนะคะ ทุกท่าน คือล้างเสร็จเฉยๆนะคะ เราจะเคลือบก็ต่อเมื่อนะคะ ก่อนที่ท่านจะรับรถนะคะ เพื่อทำให้สภาพของเคลือบแก้วเนี่ยมันสมบูรณ์ที่สุดเมื่อท่านได้รับรถนั่นเองนะคะ นี่คือไม่เคลือบแก้วยังเงาขนาดนี้นะคะ ดูภายนอกกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูภายในกันต่อนะคะ มือออปชันดีๆค่ะ มือจับแบบ Keyless Go ปุ่ม Push Start นะคะ ภายในเนี่ยสวยงามหรูหราอวกาศที่สุดเลยค่ะสำหรับ W213 นะคะ AMG นะคะ สะดุดตาเรามากๆกับเส้นไฟ Ambient Light สีม่วงนะคะ ที่เรียกว่าสาดส่องไปทั้งคันนะคะ ตัวเส้นไฟ Ambient Light เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนได้ถึง 64 สีด้วยกันนะคะ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะ สีเบาะนะคะเบจที่สวยงามมากๆนะคะ อารมณ์สีคล้ายๆชาไทยนะคะ ออกนมนมน้ำตาลน้ำตาลเหมือนกระเป๋า Hermes นะคะ ดูหรูหรามากถึงขั้นสุด ในขณะที่คอนโซลด้านบนนะคะ เป็นหนังสีดำที่เย็บด้วยด้ายสีเดียวกับตัวเบาะนะคะ เป็นด้ายสีเบจนะคะ หรูหรามากๆ ลาย trim ในของเราเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นอลูเคฟลานะคะ ดูเหมือนเคฟลา แต่ด้านในเนี่ยเป็นการถักทอของเส้นโลหะ แล้วก็เคลือบวัสดุเคลือบไว้ด้านบนนะคะ โอ้โห หรูหราทุกตารางนิ้วจริงๆนะคะ นอกจากนั้นค่ะเขายังมาพร้อมกับออปชั่นเด็ดๆมากมายนะคะ ขอไล่จากบนลงล่างเลยแล้วกันนะคะ ตั้งแต่หลังคาแก้วนะคะ เต็มบาน สามารถที่จะเปิดได้แบบนี้นะคะ ตัวพาโนรูฟของเรานะคะแหมท่วงท่าในการยกหลังคาช่างสง่างามจริงๆนะคะ นี่ค่ะ สามารถที่จะเห็นแบบนี้ได้เลยนะคะ หลังคาแก้วเนี่ยกินพื้นที่ตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้โดยสารด้านหลังก็สามารถจะชื่นชมกับบรรยากาศได้เช่นเดียวกันด้วยนะคะ ไล่ลงมานะคะ เราจะเห็นพวงมาลัย AMG นะคะ ซึ่งเป็นจุดเด่นนะคะ เป็นบังเหียนของผู้ขับขี่เลยทีเดียวค่ะ เป็นทรง3ก้านนะคะ ประดับด้วยโครเมียมหรูหรา เนียนด้วยหนังแนปป้าที่หุ้มอยู่รอบๆพวงมาลัยนะคะ ในขณะที่บนตัว ของพวงมาลัยเองเนี่ยนะคะ จะมีทัชแพด2อันอยู่นะคะ ใช้สำหรับควบคุมจอใหญ่ที่อยู่ด้านหลังนะคะ ในส่วนของจอเนี่ยจะมีทั้งจอกลางและจอขวานะคะ โดยที่ 1 จอเนี่ยยาวถึง 12.3 นิ้ว เป็นจอรุ่นเดียวกับใน S-Class W221 เลยที่222 เลยทีเดียวนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ตัว จอของเรานะคะ เรียกว่ามีประโยชน์มากๆ แล้วท่านก็สามารถที่จะควบคุมเนี่ยผ่านทัชแพดจากพวงมาลัยได้ทั้ง2จอตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราขับขี่เนี่ยเราก็ไม่ต้องละสายตาออกจากพวงมาลัยเลยทีเดียวนะคะ ตัวจอของเราเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะขอสาธิตให้ดูนะคะ สักนิดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเชิญกล้องนะคะ เข้าไปตรงฝั่งนู้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะ โชว์นะคะ ซึ่งต้องเรียกว่าเป็นออปชันเนี่ยแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตัวจอเนี่ยมันออปชันเยอะจริงๆนะคะ นะคะ มาที่จอกลางกันก่อนเลยนะคะ ตัวจอกลางของเราเนี่ยนะคะ เรียกว่าอลังมากๆนะคะ 12.3 นิ้วนะคะ มีโลโก้ Mercedes ขึ้นมาทักทายเรา เราสามารถควบคุมจอนี้ได้ทั้ง 3 จุด ทั้งจากพวงมาลัย ทั้งจากทัชแพด แล้วก็ทั้งจากตัวนี้ด้วยนะคะ เราไปที่ตัวเมนูหลักเลยนะคะ กดปุ่ม Home เราจะเห็นว่ามีทั้ง Navigation นะคะ นะคะ รวมถึงนะคะ ที่เราใช้บ่อยอื่นๆเนี่ยก็น่าจะเป็นพวก Media นะคะ การเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเรานะคะ หรือว่าการตั้งค่าต่างๆภายในตัวรถ คันนี้เนี่ยนะคะมาพร้อมกับตัวกล้อง 360 องศานะคะ ที่เมื่อเราปิดประตูมาเนี่ยมันจะเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบรถทั้งหมดนะคะ ให้เราดู แล้วกล้อง 360 องศาจะช่วยเราเป็นอย่างดีกับฟังก์ชัน Parking Pilot อัจฉริยะนะคะ เพียงแค่เรากดปุ่ม Parking Pilot นะคะ มันก็จะรถเนี่ยมันก็จะหาที่จอดรถให้เราเองอย่างอัตโนมัติเลยนะคะ เมื่อรถหาที่จอดรถเจอแล้ว เราก็ปล่อยให้รถเนี่ยตีวงเลี้ยวเข้าซอง โดยที่เราเนี่ยไม่แม้จะต้องเหยียบคันเร่งหรือเบรกก็ไม่ต้องเหยียบเลย มันจะเหยียบเองทั้งหมดเลยนะคะ อีกอื่นๆนะคะ คือในเรื่องของการขับขี่นะคะ รถคันนี้เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนฟังก์ชันการขับขี่ได้ในระบบ Dynamic Select นะคะ ก็คือนะคะ นอกจากการเลือก Eco นะคะ Comfort Sport หรือ Sport Plus อย่างที่เราคุ้นเคยกันแล้วเนี่ยเขายังมาพร้อมกับโหมด Individual นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะตั้งค่านะคะ หรือ Adapt นะคะ ให้เครื่องยนต์เกียร์นะคะ แล้วก็ Handling พวงมาลัยเนี่ยทำงานแยกกันเป็นคนละโหมดได้ด้วย เรียกว่าสามารถที่จะ configure ตามความต้องการของเราได้อย่างง่ายดายนะคะ นะคะ นอกเหนือจากนั้นก็สามารถที่จะใช้ Touchpad นะคะ ในการเล่นฟังก์ชันต่างๆนะคะ ของรถคันนี้นะคะ ได้เช่นเคยนะคะ ทีนี้การตั้งค่าต่างๆภายในรถเนี่ยมันทำได้เยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะตั้งแต่โหมดการขับขี่นะคะ ระบบการช่วยเหลือต่างๆ หรือไปถึงการตั้งไฟนะคะ ที่ ทำให้เราสามารถที่จะเลือกนะคะ สีนะคะของ Ambient Light เนี่ยได้ถึง 64 สีนะคะ เมื่อกี้เราอยู่สีม่วงนะคะ เราลองมาเป็นโซนเขียวกันบ้างนะคะ ก็จะเห็นแล้วว่า feeling ในรถเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปโดยทันทีเลยนะคะ ต่อมานะคะมาที่จอหลักของคนขับกันบ้างนะคะ ไม่แน่ใจว่า อาจจะต้องย้ายมาข้างนี้หรือเปล่านะคะ แดชบอร์ดหลักของคนขับนะคะนี่ค่ะก็สามารถที่จะเลือกเมนูได้คล้ายๆกันนะคะในขณะเดียวกันนะคะก็สามารถที่จะเลือกปรับนะคะรายละเอียดของ Head Up Display ซึ่งอยู่ที่ฉายไปอยู่อากาศนะคะก็คือจอรถคันนี้จริงๆแล้วมี 3 จอนะคะคือจอกลางจอขวาแล้วก็ Head Up Display นะคะเราสามารถที่จะ ตั้งนะคะ <coughs> รายละเอียดนะคะของ สิ่งที่อยู่บน Head Up Display ได้ด้วยนะคะแล้วก็สามารถที่จะเลือกนะคะ รายละเอียดของ Assistant Graphic ต่างๆนะคะของจอตัวนี้นะคะได้อย่างทันสมัยนะคะล้ำสมัยมากๆนะคะภาพ Navi เนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะ ต่างๆเนี่ยนะคะเลือกได้จากฝั่งของคนขับเลย นะคะเรียกว่าครบถ้วนมากๆนะคะนอกจากนั้นเนี่ยฟังก์ชันอื่นๆที่เรารู้จักกันดีอย่างเช่นเกียร์ Tiptronic นะคะ Cruise Control หรือว่าเกียร์ Direct Select เนี่ยก็มีมาให้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคันนี้นะคะคุ้มมากๆนะคะกับการที่เราจะได้นะคะ ฟังก์ชันนะคะเดี๋ยวอวดเบาะหลังสักนิดนึงนะคะเต็มๆแบบ AMG นะอัดเต็มแบบไม่ออมนะคะ ในราคาเพียงแค่ 2,450,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาดูข้างหลังกันนิดนึงนะคะ สวยงามมากนะคะใหม่มากเป็น two-tone เบจดำนะคะแล้วก็มี ม่านข้างนะคะประตูหลังนะคะ เรียบร้อยนะคะเครื่องเสียง Burmester นะคะ กล้อง 360 องศาเรียกว่าครบถ้วนทั้งในเรื่องของความประหยัดน้ำมันความถึกทนของความเป็นดีเซลนะคะเรื่องของระบบ Entertainment จอเครื่องเสียงต่างๆแล้วก็ร่วมเรื่องของชุดแต่งนะคะความหรูอลังการความสวยงามครบถ้วนเลยทีเดียวค่ะก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมกันมาได้เลยที่ 092-924-5641 แอดไลน์มาคุยกันได้ที่เครื่องหมายแอดตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามหรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะหรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะหากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด Subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะกดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะและอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ